เขามาด้วยอารมณ์เสียใจเจ็บปวดร้องไห้อยากได้คนโอ๋อยากได้คนเข้าใจมาด้วยอารมณ์ทั้งหมดแต่คุณกำลังเสริมด้วยอารมณ์กลัวอีกอันนึงลูกคนโตเดินมาเอาหนังสือมาฟาดหน้าเขาแล้วคุณแม่บอกว่ากินยาไหมจังหวะนั้นน้องวิ่งเดินหนีเลยจากที่เจ็บมาแล้วต้องการกอดกอดต้องการปลอบประโลมต้องการอยากได้คนเข้าใจอยากได้คนโอ๋อยากได้คนเข้าข้างเพราะจังหวะนั้นมีคนนึงทำฉันเจ็บมาด้วยอารมณ์ทั้งนั้นเลยฟังดีๆนะตอนนี้แพงมากเลยนะคุณเขามาด้วยอารมณ์เสียใจเจ็บปวดร้องไห้อยากได้คนโอ๋อยากได้คนเข้าใจมาด้วยอารมณ์ทั้งหมดแต่คุณกำลังเสริมด้วยอารมณ์กลัวอีกอันนึงกินยาไหมไม่กินไม่กินหายแล้วหายแล้วหายแล้วจังหวะนั้นเลยคุณกำลังสร้างความกลัวขึ้นมาเขามาด้วยอารมณ์คุณเอาอารมณ์อีกอันนึงไปทับเขาเขากลัวเพิ่มขึ้นมาแล้วเขาก็เลยหดทุกอย่างลงไอความเจ็บปวดตรงนั้นกูไม่เจ็บก็ได้กูไม่เอาก็ได้กูไม่เอาอะไรก็ได้แต่กูกลัวตอนนี้กูกลัวยาและประเด็นคือคุณกำลังสร้างให้เขากินยายากมากขึ้นจังหวะที่เขาป่วยจริงคือถ้าใครฟังนิกกี้แล้วรู้สึกว่าแบบแรงจังพูดแรงจังรับไม่ได้ต้องไปฟังช่องอื่นค่ะต้องไปฟังนักจิตวิทยาที่แบบพูดเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะของนิกกี้คือตรงไปตรงมาแบบนี้คือตอแหลคือตอแหลคุณโกหกคุณโกหกลูกแต่คุณบางทีฟังแล้วรับไม่ได้นึกออกปะคือเวลาที่เราโกหกลูกว่ากินยาไหมจังหวะนั้นเขาเรียนรู้ว่าจังหวะเนี้ยเขาไม่กินได้เว้ย คือคุณไม่ได้จะให้เขากินจริงๆดังนั้นพอเขาเดินหนีไปเขาไม่กินได้ใช่ปะจังหวะที่เขาป่วยจริงและเขาจะต้องกินยาจริงแต่ด้วยความที่เขาเคยรู้ว่าไม่กินได้เว้ยแบบแม่แบบเคยโกหกไว้ดังนั้นจังหวะนี้เขาเลยเดินแบบไม่เอาแล้วไม่กินไม่กินไม่กินจังหวะนั้นคุณจะให้เขากินยามันจะยากมากโกหกอยู่บ่อยๆเบี่ยงเบนอารมณ์ไป เปลี่ยนเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยคุณแค่อยากให้เขาเงียบแค่คุณโอ๋เขาแค่นี้มันจะเป็นอะไรล่ะใช่ไหมล่ะคุณโอ๋เขาบอกอืมไม่ได้ตั้งใจพี่เขาไม่ได้ตั้งใจเนาะไหนเล่าให้ฟังซิแม่ตะกี้เกิดอะไรขึ้น แล้วน้องเขาเล่านะน้องเขาเล่าด้วยนะจังหวะนั้นน่ะเราสอนเขาได้เลยอ๋อเขาดึงแรงใช่ไหมลูกเขาหยิบหนังสือมาแรงมากเลยเลยไม่ทันระวัง เขาดึงมาด้วยความไม่ระวังและตัวเราก็ไม่ได้ระวังเลยใช่ไหมลูกเราเข้าไปดูใกล้ๆใช่ไหมจังหวะนั้นเราไม่ทันตั้งตัวเราเองก็ไม่ได้ระวังเลยใช่ไหมลูกเราก็เลยโดนเข้าไปเต็มหน้าเลยเจ็บใช่ไหมคะเจ็บใช่ไหมคะพี่เขาไม่ได้ระวังค่ะพี่เขาไม่ได้ระวังเนาะเราเองก็ไม่ได้ระวังด้วย same same คือเราไม่ได้บอกว่าพี่ผิดเราไม่ได้บอกว่าพี่ผิดเพราะเราพูดตามความเป็นจริงคือพี่ไม่ทันระวังพี่ไม่รู้ว่าเวลาดึงแล้วมันจะกระชากแล้วจะไปโดนมึงนึกออกปะพี่เขาไม่รู้นี่เราคือพูดความจริงเราคือคนจริงเข้าใจปะเราต้องเป็นคนจริงให้เขารู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นพี่ไม่ได้เป็นคนผิดขนาดนั้นคุณอยากได้โอแล้วโอคุณอุ่นใจยังอุ่นใจเนาะแต่ณตอนนี้คือเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นวิเคราะห์คดีก่อนว่าคดีนี้เกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ฟันธง ปุ้งปั้งไปเราก็ต้องถามว่าคดีนี้เกิดแบบนี้เนาะอ๋อพี่เขาไม่ได้ตั้งใจเลยเขาไม่ได้เจตนาค่ะลูกไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้ตั้งใจเลยแล้วเวลาที่เวลาที่เขาทำอะไรผิดเราก็ต้องไปเสริมเรื่องนั้นไม่ได้ตั้งใจเลยตัวคนเนี้ยคนเนี้ยที่มาแล้วเราพูดว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจจังหวะพอคนนี้ไม่ได้ตั้งใจบ้างเราก็บอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้ตั้งใจทำให้หม่าม้าเสียใจใช่ไหมไม่ได้ตั้งใจเนาะไม่ได้ตั้งใจไม่เป็นไรค่ะจังหวะนี้เขาจะลิงก์เลยเว้ย อี เอฟ สมองจะดีตอนนี้เขาจะลิงก์ว่าเฮ้ยตอนนั้นที่แม่เคยพูดว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยตอนนี้กูก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเฮ้ยเหมือนกันเว้ยดังนั้นเขาจะเริ่มเรียนรู้คำศัพท์คำนี้มากขึ้นใครที่ต้องการความรู้ลงลึกกว่านี้นะคะแล้วจะได้เข้ากลุ่มปรึกษาฟรีด้วยนะคะแล้วก็ได้คุยกับนิกกี้ด้วยในในเรื่องของน้องในเรื่องของแบบการดูแลน้องตลอดระยะเวลาของการโตของน้องเลยอ่ะไม่มีหมดอายุนะคะใครที่อยากที่จะได้สิทธิพิเศษขนาดนี้นะคะเข้ามาเรียนกับนิกกี้ในคอร์สจะรายละเอียดแน่นกว่านี้อีกนะคอร์สของนิกกี้ไม่เหมือนใน YouTube ไม่เหมือนในหนังสือที่คุณเรียนมาทักมาปรึกษาได้เลยทัก ไลน์ แอดข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเพจเลยเนาะ